สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
EP 6อ๋อน้องๆไปวันสุดท้ายเหรอ
ใช่ของญี่ปุ่นโตเกียว
ที่ญี่ปุ่นโตเกียว
อืม
อ้าวงั้นก็ EP สุดท้ายแล้วเหรอที่ญี่ปุ่นอะแล้ว6แล้ว7 8คืออะไรอะ
ไม่รู้
เออโอ้น้องๆไปที่อารีอะไรอารีนาสักอย่างใหญ่มากเลยเนาะ
เออ
แล้วเหมือน ASAHI จะพูดว่าแต่ก่อนก็เคยคิดว่าเราจะทำได้ไหมนะแต่พอได้มาแล้วอะฮะ
โอ้ ตรงนี้เหรอเฮ้ยอันนั้นมันโอซาก้านี่
ไม่คนละอันแต่ว่าน้องน่าจะหมายถึงว่าที่เนี่ยมันเป็นหอที่ใหญ่มากเราก็อาจจะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสมาที่นี่ไหม
อ่า อ่า อืม
น้องบอกว่าแต่ก่อนน่ะเหมือนกับไม่ได้คิดว่าจะได้มาแต่พอได้มาแล้วอะกลับรู้สึกว่าเราจะต้องพัฒนาได้อีกเหมือนกับไปได้ใหญ่กว่านี้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันเริ่มแบบความฝันมันเริ่มโตขึ้นเรื่อย
น้องพูด อืม ใช่ มันเริ่มไปใกล้ความฝันที่ตั้งไว้แล้วแบบ
ๆอา
ทำสำเร็จไปทีละนิดอะที่ตั้งไว้แล้วก็ตั้งเป้าหมายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วมันใกล้ใกล้เข้าใกล้เข้าอะ
ใช่ ใช่ๆ โอ้โฮ
เออ เวลาน้องพูดอะน้องน้ำตาแบบน้ำตาซึมเลยกับ DOYOUNG เออตอนเห็นที่เมย์เขาโบกที่ไลท์อะไรเงี้ยแล้วเขาร้องเพลง
น้ำตาคลอ โอ๊ย
Orange แล้วแบบน้องแบบ
อืม
ซึ้ง
เฮ้ยแล้วมันเป็นเพลงที่เราแต่งอะเนาะความรู้สึกของอาซาฮิอะนะเขาเป็นคนแต่งแล้ว
ใช่ โอ้โฮ
เวลาทือเมย์ร้องออกมาอะ
ใช่
เขาจะต้องรู้สึกดีมากๆ
ใช่
เธอเราต้องไปซ้อมแล้วนะวันที่3เราต้องร้องเพลง
เออ
Orange แบบเมื่อกี้
<chuckles> เนาะ
น้องทาซาฮิจะได้ดีใจ
เออ ใช่เธอต้องซ้อมแล้วล่ะ
เออเราต้องไปซ้อมเออฉันเหรอ
<chuckles>
<chuckles>
ต้องเปิด
เออ
กรอกหูนอนแล้วล่ะเออ
หรือว่าเราร้องในเหมือนกับเรามีมือถือใช่ไหมเราสามารถเปิดในมือถือแล้วดูเนื้อได้ไหมอะ
ได
<chuckles>
้
เพราะเราอาจจะไม่ร้องไม่ได้เป๊ะอะเราไม่ได้มีเวลาซ้อมด้วยไงแต่เราอยากจะให้น้องดีใจอะเออ
เออ อืม
โอ้โฮแล้วเราทุกครั้งที่น้องๆอยู่หลังเวทีอะเขาจะชอบส่องออกมาดูทือเมตลอดเลยว่าอุ๊ยเขาเห็นแล้วเขาก็แบบ
ใช่ เออภูมิใจ
มีกำลังใจภูมิใจ
อะไรเงี้ยอืม
เออเราเนี่ยเราก็เป็นรู้สึกว่าเราอะเรามองเขาแล้วเขาเป็นกำลังใจให้เราเขาก็มองเราเพื่อเป็นกำลังใจแรงผลักดันให้ตัวเองเหมือนกันอะ
เออ อันนี้คอนเสิร์ตน้องอยู่ประเทศไทยนี่ครั้งแรกไหมนี่หรือหลายครั้งแล้ว
ประเทศ ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
คอนเดี่ยวครั้งแรกที่ประเทศไทย
เชเด้
เพราะว่าครั้งที่มารอบก่อนที่ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
GDA นะ ก่อน GDA อะอันนั้นไม่ถือว่าเป็นคอนเดี่ยว เพราะว่ามีแบบมี guest ด้วย ที่มีแบมแบมม
อ๋อ ที่เข้ามาเออ
ี แจ็คสันน่ะ อันนั้นน่ะไม่ได้นับว่าเป็นทัวร์คอน อันเนี้ยคือเป็นทัวร์คอนครั้งแรกเลย
อืม
ที่ประเทศไทย
อ๋อแบบเต็มๆคือ
เต็มๆของน้องๆวงเดี่ยว
วงเดียวเออ เออโอเค่
ใช มันจะเป็นอะไรที่พิเศษมาก ถือว่าเราอะได้ทำความรู้จักกับน้อง
เออ
แล้วก็เรามาประจบ
ทันเวลาพอดี
ใช่ ประจวบเหมาะกับทันเวลา
เป๊ะ เออ
ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆ
เออ
คือ เราไม่รู้หรอกว่าต่อไปอะน้องอาจจะมาที่ไทยอีก แต่ว่าอย่างน้อยครั้งแรกของเราในการติ่งของวงเกาหลีอะเราก็ได้ดูน้อยน้องอะ
อา อา
เออ เออ ก็รู้สึกดีนะที่เราจะได้ไปอะเนาะ เราตัดสินใจถูกแล้วแหละ
ใช่
ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้ไปเลยอะ
เออ
อืม แหละ ก็อันนี้เป็น
EP 6
EP 6ที่โตเกียว
ครับ ครับไปดู EP 7กันดีกว่าครับ
นะคะโอเค เหมือนกับเขาเอาเบื้องหลังมาให้เราดูอีกทีนึงเนาะ
ใช่
โดมนี้ที่เป็นเหมือนกับโดมที่ใหญ่
ใช่ เคียวเซราโดม
มาก
ใช่จุ 30,000
ในประเทศญี่ปุ่น เออ 3-5 หมื่น
50,000 อืม
ก็คือถ้าทั้งฮอลล์ประมาณ 50,000อะที่เต็มอะ
ใช่ อืม
โห
เหมือนเป็นโดมที่5อันดับเนาะที่ใหญ่ที่สุด
ในญี่ปุ่น
ในญี่ปุ่นของเขาอะโอ้โฮโคตรโหดแล้ว Big Bang เคยมาแสดงนี้ด้วย
BTS กับ Big Bang ใช่ไหมที่นี่เหรอ
เออน่าจะใช่เออ
ใช่ที่นี่ไหม
ที่นี่ Big Bang เห็นว่า Big Bang นะ
อ๋อ Big Bang ใช่ไหม
อืม
อืม
น้องก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับ เคยพูดกับแม่ไหมไว้มั้งเออว่าต้องมาแสดงที่โดมนี้ให้ได้ประมาณเนี้ย
รูโตะอะ ใช่ใช่ ก็เลยบอกแม่ว่าแม่ครับพ่อครับน้องสาว
เออ ได้มาแล้วนะอะไรเงี้ย
เออ ดีมากเลยอ่ะโอ้ทุกคนแตกแตนกันมากเล่ยอ่ะ
เนาะ ใช เนาะ
ASAHI ก็คือจากเราไม่ค่อยเห็นน้องร้องไห้อะไรเงี้ย
เออ
คนร้องไห้หนักมาก
ใช่
น่าจะผูกพันมากว่าอยู่มานานมาหลายเดือน
ใช่
โอเค เดี๋ยวไปดูต่อนะคะ
ครับ
EP สุดท้ายแล้ว
ไม่จะอะไรก่อนนี่แหละ
ฮะ
สักอย่างหรือเปล่า
เอาเหรอเพลงมั้งเหมือนจะเป็น Volcano ปะ
เออ เหรอเออ
น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่แสดง
ครับ
โอเคค่ะ มันกว่าเวอร์ชั่น MV อีกอ่ะ รู้เลยว่าในคอนต้องสนุกมากแน่ๆอะ
<chuckles> ใช่ เนาะเครื่องเสียงดีๆกระแทก
ใช่ ถ้าเรา อันนี้คือเราแค่ฟังจากหูฟังเฉยๆมันก็เลยแบบ
เออ
มันยังไม่ได้แบบกระหึ่ม ถ้าอยู่ในคอนน่ะ
เออ ใช่
โห ดูทุกคนโบกโบเอยโบกชื่อไลท์ดีเธอโบกแรงมาก
เนาะ เนาะพร้อมกันเลยอะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ฉันต้องไปถอดมงกุฎทือไลท์ออกไหมอ่ะ ฉันกลัวมันหลุดใส่หัวคน
<chuckles> ไม่แน่ใจ
มันจะหลุดไหมอ่ะ
ไม่น่าหลุดมันล็อกดีอยู่มั้ง
โอเค เผื่อหลุดแล้ว
เออ
อุ้ยน่าหลาเลยนะ ตกลงไปโดนหัวคนอ่ะ
<chuckles>
ขอโทษไม่ทันเลยนะ
เออ โอเค
เออ โอเคค่ะ สนุกมาก
เนาะใช่มัน
มันมากโอ้ย เราอยากไปคอนแล้วอ่ะ
เออ
<chuckles> เดี๋ยวไปดูต่อ EP สุดท้ายแล้วเนาะ
ครับ
EP 8 นะคะ
ใช่
ค่ะ อ๋อ โอเค เป็น EP จบที่น้องไป่
ใช
เที่ยวที่ Universal ที่
อืม ที่ JUNKYU อยากไป
ใช่ เหมือน JUNKYU เคยไปแล้ว
ใช่
แต่ว่ามากับไม่ครบแก๊ง มากับโยชิ
อืม แล้วเหมือนมีที่เมย์ไปคอมเมนต์ว่าอยากให้มามั้ง น้องก็เลยมากับสมาชิกทุกคน
อืม กับ สมาชิกทุกคน member ทุกคนเนาะ
ใช่
เออก็ได้ไปเที่ยวแล้วก็ได้ไปแบบเล่นเครื่องเล่นกันต่างๆเนาะ
เออ เออ
เฮ้ย มีเครื่องเล่นหลายอันเลยอะที่น่าเล่น อย่างตัว ยูนิ เอ้ย ไม่ใช่ จู อะไรนะ Jurassic Park อะก็น่าเล่นเนาะ
เออใช่
เออนั่งเรืออะไรเงี้ย
มี Mario Kart อีกอะไรเยอะเลยแล้วก็มี Harry Potter
อื มๆๆมีเยอะมีเยอะ เออ อันนี้เป็นแบบใส่ชุดเข้าไปเลยนะ
เออมีชุดให้ใส่
เออแล้วอาหารที่เขาไปกินก็อยู่ในอันนั้นใช่ไหม
น่าจะมี เออ ใช่ อยู่ในนั้นเลย
เออๆ
น่าไปอะเออ
น่าไปมากเลยอะ ประเทศเขามีที่เที่ยวเยอะเนาะมีที่แบบให้ทำกิจกรรมเยอะไปหมดเลยอะ
ใช่ อืม
คือน้องๆหลังจากที่จบคอน ทัวร์คอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นแล้วอะ ก็เหมือนกับโล่งไปเปราะหนึ่งแล้วเนาะ แบบเหมือนเป็นวันพักผ่อนของน้องๆเลยอะ
อืม ใช่
วันนี้คือพักผ่อนจริงๆ แบบว่าพรุ่งนี้ไม่ได้มีคอนแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
มันเป็นการพักผ่อนที่เราก็รู้สึกว่า เออ เหมือนสบายใจไปกับน้องแบบ เออการทัวร์คอนที่นี่จบแล้ว
อา
ต่อไปก็จะเป็นเอเชีย
ใช่
ซึ่ง เอเชียก็มาหลายประเทศอยู่เหมือนกันที่เราเห็นตาราง
เนาะ ใช่
อุ๊ย แต่ว่าน้องๆคือทัวร์หนักมากเลยเนาะที่ญี่ปุ่น
ใช่ หนัก หลายรอบอะ
20 กว่ารอบใช่ไหม
26เปล่า 26 หรือ 27 ไม่แน่ใจ
หนักมากทำงานหนักมาก
<chuckles> เยอะ เออ
คือเราเคยพูดว่าเราอยากให้น้องมาหลายๆวัน แต่ว่าที่จริงแล้วเราก็ไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้นหรอกคือ
อา
น้องก็อาจจะเหนื่อย เพราะว่าพลังแต่ละครั้งที่ใช้ไป
ใช่
คือต้องเป็นคนที่ดูแลสุขภาพดีจริงๆนะถึงจะใช่ต้องดูแลตัวเองมากๆอะ
ใช่แข็งแรงใช่ๆ ๆ
มันต้องใช้พลังเสียงพลังกายต่างๆ
อืม
และน้องๆก็เสร็จสิ้นนะคะ การทัวร์คอนที่ญี่ปุ่นนะคะบ้านเกิดของน้อง
ครับผม
ASAHI โยชิ
ชิ HARUTO
แล้วก็รูโตะนะคะ
อืม
โอเค ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หลังจากที่เราไปดูคอนเสิร์ตน้องๆกลับมา เราจะกลับมาตามเก็บคอนเทนต์ของน้องๆที่เรายังไม่ได้ทำนะ
ใช่ครับผม
ฝากทุกคนติดตามเราด้วย อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผม ถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม Super Thanks ได้ครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ เจอกันคอนเทนต์หน้าของน้องๆ TREASURE นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ